โอ้โห ว่างไว้หัวคันไดกระถือพี่น้องบัดเหนียว ถือดีพร้อม โอ้โห ถือคักแต่ว่า นี่นะครับพี่น้อง เบื้องหลังนี่แห้งจังบานนี่โอ้ย แล้วครับพี่น้อง ของเทียอีดีว่ะ หลังนี้ที่เด็ดครับพี่น้องครับ ปาดที่ตัวพี่น้องครับ คักอีดีครับหลังนี้พี่น้องพูดนะ ปาด โอ้ครับพี่น้องครับนี่ครับจำนวนกุ้งนะครับ กสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับพบพ้อกับตั๊กกี้ เซียนกุ้งครับพี่น้องครับโอ้มาแล้วครับพี่น้องครับเมื่อนี้ครับมาพาพี่พ่อน้องครับมายามตุ่มดักกุ้งครับตอนนี้ผมยามขึ้นมาได้นะครับพี่น้องครับสามหลังครับเพราะว่าเมื่อนี้มาผู้เดียวแล้วก็ครับบ่สามารถถือกล้องได้นะครับเอา iPad เป็นตัวถ่ายเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้สิพาพี่พ่อน้องนะครับมาเบิ่งตุ่มนะครับตุ่มตะกร้าของเราเนี่ยครับน้ำมันขึ้นหลายครับพี่น้องครับผมเลยเห็นว่างไว้ของขั้นใดครับ สองสามหลังเมื่อกี้นะครับ ว่างอยู่นี่ครับรู้สึกว่ายามขึ้นมารู้สึกว่าสิถือคักขนาดเลยนะพี่น้องครับ เพราะว่า บ่ได้ใส่ดุนครับพี่น้องครับเบิ่งครับแตกคมๆเลยครับพี่น้องครับโอ้ย นะครับผมเนี่ยจริงๆเลยพี่น้องครับปุ่นนะ วันนี้ผมสิพาพี่พ่อน้องครับมาเบิ่งหลังนี้ครับพี่น้อง ว่างไว้หัวคันใดมันสิถือบ่นะครับพี่น้องครับ มัดมัดใส่กอหญ้าไว้นะครับ ใส่ขามขึ้นเนาะพี่น้องนะ มาเบิ่งเอา คาดว่าน่าจะถือครับพี่น้องครับ โอ้ แน่นอนของเขาพี่น้อง ปัดตะว่างไว้หัวขันไดยังถือครับน้ำมันหนุนขึ้นมาสูงแล้วพี่น้องเนาะ ปัด โอ้ย ผมใส่อยู่สิบกว่าหลังครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปยามนะครับหลังไหนลงยามใดก็สิยามให้พี่ให้น้องได้เบิ่งครับส่วนหลังไหนยามบ่ได้ก็ เอ้จังถอยไปเบิ่งตอนเคาะเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเพราะว่ามื้อนี้มาผู้เดียวนะครับถือกล่องลงไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าบ่ได้นะครับขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งหลังต่อไปครับพี่น้องครับผม มาดูฟังทางนี้ครับพี่น้องครับสดๆร้อนๆเลยนะครับผมโอ้ เป็นยังไงเนาะบัดนี้ ทางสิคือทางนั้นวะ โอ้โห ว่างไว้หัวคันใดกระถือพี่น้องบัดเหนียว ถือดีพร้อม หลังที่เท่าใดแล้วบุนี่สี่ห้าหกแล้วมั้งนี่ โอ้โห คือคักแต่ว่า นี่นะครับพี่น้อง ว้ายแก้วเลยบ้านนี้ เด็กก้อยเด็กก้อยเฮ้า พอเด็กก้อยกินสวยเนาะพี่น้องเนาะโอ้มันหลายดินี่ มันสิได้ หาลูกค้าบ่หันบัดนี้ เพราะตัวมีครับบ่ยากดอกครับ เพิ่นเห็นผมถือกลับบ้านเพิ่นก็โหกันมาแล้วนะพี่น้อง เอ้าคือเป็นแนวนี้วะหลังนี้ อ๋ออ๋ออ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าจังไดโอ้ ยังเขาอยู่เว้ย <laughs> ยังเขาอยู่พี่น้องเต็มคือเก่าแล้ววะหลังนี้ก็ได้ อ้าวแล้วที่เหลือมีแต่เลิกๆเดี๋ยวผมขออนุญาตไปยามแล้วเจอกันอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะบ้านนี้ ยามขึ้นมาแล้วครับทุกคน เสียดหลังครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นมาเบิ่งน้ำกันครับว่าสิได้หลายปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เคาะไปแล้วพี่น้องส่วนหนึ่งครับ ครับพี่น้องครับเคาะน้ำกันครับผม บู๊ยหลังนี้ไหม เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อ สุดยอดเลยนะครับผม เบื้องหลังนี่แห้งจังบานนี่อู้ย แล้วครับพี่น้อง ของเทียอีดีว่ะ ไตออกกับพวกนั้นพี่น้องเอ้ยคุณนะ หลังนี้ที่เด็ดครับพี่น้องครับ ปาดตีตัวพี่น้องครับ คักอีดีครับหลังนี้พี่น้องพูดนะ ปาด แบบหลังเดียวกินได้เบิดบ้านครับพี่น้องครับ โอ้ยแต่ละหลังครับมีแต่ของแถเลยพี่น้องครับมื้อนี้ ให้เบิ่งไกลๆจะๆเลยพี่น้องครับ เคาะมาได้หาหกหลังเองนะครับพี่น้องครับ เอาแม่เอาไปไว้อัน นี่ถ้าคักๆเลยมื้อนี้
มันว่าติด มันคือสนใจลูกชาย
ครับคักๆเลยพี่น้อง
อันนี้ก็เลยเอาไปถุง มาส่ง ส่ง
ไม่เอามากันสองอันนะ สองอันสุดท้ายครับพี่น้องครับหมานครับมือนี้หมานบอกไปว่าหมาน
มันอีหลีอีหลอ
หลังสุดท้ายครับพี่น้องครับ มันหมานครับกับตั๊กกี้ เซียนกุ้งย่ำเสาครับพี่น้องครับอู้ผู้น่ารังนี้ยังคักบาดเหนียว เห็นไหมครับพี่น้อง ผู้น่าเนียนอิงติ่งเลย
อืม
สุดยอดเลย ป๊าดเอาละพี่น้อง มาเบิ่งผลงานเฮาบัดนี้ โอ้ครับพี่น้องครับนี่ครับจำนวนกุ้งนะครับ ที่เฮาเทออกสิบเอ็ดลังครับพี่น้องครับหลายแห้งครับพี่น้องครับโอ้เดี๋ยวเอาถุงเงียออกกันนะครับผมตอนนี้ นี่พี่น้องโอ้ หลายเลยเนาะนี่เนาะ นี่พี่น้องครับ แค่สิบเอ็ดลังครับผม
แม่นว่าใส่ มันใส่ยากนะ น้ำมันหลาย
อืม น้ำลายแห้งถือบาเหนียว ปาดที่จังไดล่ะพี่น้องแม่กวยขึ้นมาเบิ่งกันนะ ถือเครื่องปลาเครื่องกุ้งครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวกวยขึ้นมาเบิ่งกันนะแม่ ปาดเดี๋ยวเดี๋ยวค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้
เอามางาม
ให้พี่น้องได้เบิ่งกันซ่าๆครับโอ้ย
กุ้งเต้นจะเป็นเต้น
สุดยอดแห้งครับสดๆใหม่ๆเลยพี่น้องครับเบิ่งเนี่ยโอ้ยเอาไหมเอาไหม ปาดพี่น้องครับสุดยอดเลยสดๆใหม่ๆครับมื้อนี้ โอ้โห
สุดๆ
เนี่ยครับพี่น้องคุณนะโอ้ยหลายแห้งนะครับนี่ว่ามันหน่อยๆเด้อครับพี่น้องมื้อนี้คุณนะ เนี่ย โอ้ย เดี๋ยวไปล้างก่อนพี่น้องเบิ่งเนี่ยเนี่ยเขย่ากันกระมังกันนะเนี่ย
ใช่ล่ะ
เออเราเบิ่งนะคุณนะบักย่างหลายเลยนะครับพี่น้องครับบ่แม่นหน่อยๆเด้อนั่น
มันเต้นมันเต้น
เออโอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวเอาไปล้างก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ออก